My name is Thanakorn Sasang, nickname Champ. One cameraman ready?
Ready.
Two cameraman ready?
Ready.
MC one ready?
Ready.
MC two ready?
Ready.
Teacher แม่นก ready?
Ready.
The student, are you ready?
สวัสดีครับ ผมนายชิชิวินมุทิวัฒน์นักเรียนโรงเรียนส้มป่อยพิทยาคม อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร เป็นนักเรียนชั้นม .6/2 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ครับ
Hello, I am Manao. I am MC from ส้มป่อยพิทยาคม at Rasislai Attrick Sisaket Province Sisaket Yasothon Secondary Office French Teaching Teaching French.
จะมานำเสนอการเรียนการสอนแบบเพื่อนสอนเพื่อนนะครับ โดยที่เราแบ่งกลุ่มเป็น 9 กลุ่มดังนี้นะครับ กลุ่ม 1
Stand up.
Okay. Scope of presentation content. Teacher, me, Panyawat Munsri, and
Student ธนวรพงษ์แซ่ลิม
And
Student กฤษดาเพิ่มสุด
Hello teacher, my name is Panyawat Munsri. ครับ วันนี้พวกผมจะมานำเสนอการท่องแม่สูตรคูณนะครับ ครับเดินกำหนดให้นะครับ เป็นหลักหน่วยนะครับ เป็นหลักสิบ เป็นหลักร้อยนะครับ ครับ ต่อไปผมจะมาทำแม่สองให้ดูนะครับ 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10 เป็น 20 2 10 เป็น 22 2 12 เป็น 24ครับ ต่อไปแม่สิบนะครับ 10 1 10 10 2 20 10 3 30 10 4 40 10 5 50 10 6 60 10 7 70 10 8 80 10 9 9 10 10 10เป็น100 10 11เป็น110 10 12เป็น120จบแล้วครับขอบคุณครับ
Group 2.
Thank you.
Finding the area of a square. ศศิการ จันจำรัด I'm student.
Student จันทการทุมไม
ชุติสร สุตพันธ์ Teacher.
ชวลักษณ์พนโรจน์ คาเมล่า
Hello. My name is ชุติศรสุพรรณ My nickname is Garfield. I am teacher.
My name is Sasikan Phetchamlat. Nickname Fang. I am student.
I am จันทการทุมไม Nickname is มดแดง We are from มัธยม 6/2.
ครับผม วันนี้นะครับเราจะมาสอนนักเรียนนะครับ ในการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ สูตรก็คือนะครับ กว้างคูณยาวนะครับ อันนี้คือโจทย์ให้มานะครับ นี่คือความกว้างนะครับ ความกว้างคือ4นะครับ แล้วก็ความยาวคือ6นะครับ เราก็จะมาแทนสูตรกันเลยครับ อันนี้คือกว้างนะครับ อันนี้คือยาว กว้างก็คือ4ยาวก็คือ6นะครับ อันนี้ก็คือพื้นที่นะครับ พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมแล้วก็ผืนผ้านะครับ เราก็แทนค่าลงมาครับ อันนี้ก็จะเป็น4 6 24นะครับ ก็จะเป็นตารางนะครับ ตารางเมตรครับคำตอบคือ 24 ครับ ให้นักเรียนตบมือครับ ดังสมการ 24 ครับ
Group 3.
Finding the area of a circle. My name is Thanakorn Sasang, nickname Champ. I'm teacher.
I'm student. My ละพลกาลุ And my name is Ariya Mine, name Mick. I am student.
ชัยพร หงอิน My nickname Tim. I am student.
Hello, my name is ธนากรสาสัง My nickname แชมป์สวัสดีครับ ผมนายธนากรสาสังชื่อเล่นแชมป์นะครับ วันนี้จะมาสอนการหาพื้นที่วงกลมนะครับ สูตรของการหาพื้นที่วงกลมนะครับ คือ pi r กำลังสองนะครับ อันนี้วันนี้เรามีตัวอย่างให้ดูนะครับ มาดูครับมาดู นี่นะครับ นี่พื้นที่วงกลมของเรานะครับ รัศมีคือ 4 นะครับ สูตรของเราก็คือพาย r กำลังสองนะครับ ก็แทนค่าเข้าไป พายของเราคือ 22 ส่วน 7 r ของเราคือรัศมีเท่ากับ 4 กำลังสองนะครับ แทนค่าลงมานะครับ ก็จะได้เท่ากับ 352 ส่วน 7 หารกันมาเหลือ 50 ครับ พื้นที่ทั้งหมดก็คือ 50 นะครับ ผมขอจบการสอนเพียงเท่านี้ครับ ผมครับ
Group 4.
Subset in the Magic Course ธีรชัยธนรินทร์ Camera Hand.
And Thanapha On C Teacher.
And student Purita Dongmala. Name พัชรีพรท่วมคาย student.
Hello, my name is Thirachai Thanarin.
Hello, my name is Thanapha On C.
Hello, my name is พัชรีพรท่วมคาย
And my name is Punita Dongmala.
Today we are going to present about subset in the mathematics course. วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องการหา subset ในรายวิชาคณิตศาสตร์
วิธีทำนะคะ จงหาสับเซตทั้งหมด หาได้จาก 2 ยกกำลัง n เมื่อ n เท่ากับจำนวนสมาชิกของเซต ตัวอย่างที่ 1 นะคะเพื่อนๆ วิธีทำ จงหาสับเซตทั้งหมดของ A เมื่อ A มีสมาชิก 2 4 6 และ 8 A จะมีสับเซตทั้งหมดคือ 2 ยกกำลัง 4 จะเท่ากับ 16 สับเซต เมื่อแจกแจงสับเซตทั้งหมดจะได้ดังนี้ สับเซตที่มี 1 ตัวประกอบด้วย เซตว่าง 2 4 6 และ 8 สับเซตที่มี 2 ตัวประกอบด้วย 2 และ 4 2 และ 6 2 และ 8 4 และ 6 4 และ 8 6 และ 8 สับเซตที่มี 3 ตัวประกอบด้วย 2 4 และ 6 2 6 และ 8 2 4 และ 8 4 6 และ 8 สับเซตที่มี 4 ตัวประกอบด้วย 2 4 6 และ 8 จำนวนทั้งหมดมี 16 สับเซตดังนี้นะคะเพื่อนๆทุกคน
Group 5.
Arithmetic sequence พรพิรมรัตนวัน I'm teacher.
พิกิตยาพิลารัตน์ I'm student. วิภาวีกาลเกต I'm student. พรสวรรค์อยู่รอด Camera Hand.
Thank you.
Hello. Hello, my name is พรพิรมรัตนวัน
My name is พรสวรรค์อยู่รอด
My name is
ทิติชยาพิลารัตน์ My name is วิภาวีกาลเกต
วันนี้นะคะพวกเราจะมาติวลำดับเลขคณิตนะคะ ค่ะวันนี้จะมาเรียนลำดับเลขคณิตนะคะ อันนี้คือสูตรลำดับเลขคณิตก็คือ an เท่ากับ a 1บวก n ลบ1คูณด้วย d ก็คือ an ก็คือพจน์ของลำดับเลขคณิต a 1คือตัวแรกของโจทย์ที่ให้มานะคะ เช่น 1 3 5 อันนี้ก็จะเป็น 1 แล้วก็ n ก็คือจำนวนของทั้งหมด อันนี้มี 1 2 3 4 5 n ก็จะเป็นเท่าไหร่เป็น 5 ค่ะ แล้วก็ d คือผลต่างร่วมนะ อันนี้ก็คือ 1 3 5 มันต่างกันใช่ไหม มันก็เป็น3ลบ1เป็น 2 แล้วก็5ลบ3ก็เป็น 2 มันก็จะต่างเท่าๆกันใช่ไหมคะ ค่ะ อันนี้ก็จะมายกตัวอย่างข้อแรกนะคะ ก็คือโจทย์ง่ายๆนะคะ ก็คือ 1 3 5 7 9 จากสูตรแล้วก็แทนลงไปเลยนะคะ ก็คือ an บวกเท่ากับ a 1บวก n ลบ 1 d แล้วก็อันนี้จะแทนโจทย์เข้าไปเลยก็คือเราโจทย์ถามว่าผลต่างร่วมคืออะไร ผลต่างร่วมก็คือเราจะหา d นะคะ ก็คือ a 1ของเราเท่ากับ 1 ก็คือ an ของเราก็คือผลสุดท้ายอันนี้เท่ากับ 9 เราก็มาแทน 9 ในนี้เท่ากับ 1 บวกกับอันนี้ก็คือ n ของเราก็คือ n ของเรามี 5จำนวน ก็ใส่5ลบ1นะคะ ซึ่งเราจะแทน d ไว้เพราะว่าเรายังไม่รู้ค่า d ก็จะเท่ากับก็ย้ายข้าง จากอันนี้เป็นบวก 1 ก็จะย้ายมาเป็นลบก็คือ9ลบ1เท่ากับ5ลบ1 d แล้วก็อันนี้ก็จะได้ 8 อันนี้ลบกัน5ลบ1ก็จะได้ 4d นะคะ แล้วก็จะเท่ากับ 8 หาร 4 เพราะว่าอันนี้ 4 คูณอยู่กับ d แล้วก็ย้ายมาหาร 8 หาร 4 เท่ากับ 2 แล้วก็ 2 มีค่าเท่ากับ d 2 ก็คือผลต่างร่วมค่ะ ค่ะเพื่อนๆเข้าใจกันไหมคะ เข้าใจค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย
ตุบสิ
Geometric sequence. I am Chompunut. I'm student.
Hello, my name is นัชยากวิวัฒน์
Hello, my name is บัญจรัตน์ เกหาจิต
Hello, my name is ชมพูนุชหอมชื่น
Hello, my name is นันทิชากิติสอน
วันนี้นะคะพวกเราก็จะมาเรียนเรื่องลำดับเลขาคณิตค่ะ สำหรับเรื่องลำดับเลขาคณิตนะคะ มันก็จะมีส่วนหนึ่งที่มันเป็นจุดสำคัญมันก็คืออัตราส่วนร่วม ซึ่งอัตราส่วนร่วมเนี่ยเขาจะใช้เป็นตัว r นะคะ ซึ่งมันหาได้จากพจน์ขวาหารด้วยพจน์ซ้ายอย่างเช่นนะคะ ตัวอย่างก็เป็น 2 4 8 นะคะ เราลองมาเช็คว่า r นี้เราได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ก็เอา 4 หารด้วย 2 4 หารด้วย 2 ก็จะเท่ากับ 2 นะคะ ถ้าสมมติว่าไม่แน่ใจจะอยากจะเช็คอีกก็คือเอา 8 ส่วนด้วย 4 8 ส่วนด้วย 4 ก็จะเท่ากับ 2 เหมือนกัน แสดงว่าอัตราส่วนร่วมของตรงนี้เท่ากับ 2 นะคะ สำหรับสูตรที่เราจะใช้ในเรื่องลำดับเลขาคณิตนะคะ ก็จะเป็นสูตร an เท่ากับ a 1คูณกับ r ยกกำลัง n ลบ1เขาจากโจทย์นะคะ เขาบอกว่าจงหาพจน์ที่ n ของลำดับเลขาคณิต 8 16 32 และก็ 64 ไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะใช้สูตร an เท่ากับ a 1คูณ r ยกกำลัง n ลบ1นะคะ an ก็คือตัวที่ เรากำลังจะหานะคะ แล้วก็ติดค่าไว้ก่อน ส่วน a 1ของเราก็คือ 8 นะคะ คูณกับ r r ของเราเดี๋ยวเรามาหา r กันนะคะ r ก็จะเป็น 16 ส่วนด้วย 8 16 หาร 8 เหลือเท่าไหร่คะ เฮ้ย 2 นะคะ เหลือ 2 ก็จะเป็น 2 ยกกำลัง n ลบ1 an เท่ากับตัวนี้เป็นเลขยกกำลังนะคะ เราก็จะทำให้ตัวนี้เป็นเลขยกกำลังเหมือนกัน ถ้าตัวนี้เป็นหาร 2 ตัวนี้ก็จะเป็นหาร 2 ด้วย 2 ยกกำลังอะไรได้ 8 คะ2ยกกำลัง 3 นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไป ถ้าสมมุติว่าเลข ฐานเดียวฐานเหมือนกันคูณกันอยู่ เอาเลขยกกำลังไปทำอะไรกันคะ บวก มันก็จะเป็น 2 ยกกำลัง 3 บวก n ลบ 1ต่อไปมันก็จะได้เป็น 3 ลบ 1เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 2เนาะมันก็จะเป็น 2 ยกกำลัง 2 บวก n แค่นี้ค่ะเป็นคำตอบ สำหรับการเรียนการสอนลำดับเลขาคณิตก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ Thank you teacher. Goodbye.
Group 7.
Arithmetic. I am Anandaya Pusan. I'm teacher.
I am Apuna Buriban. I'm student.
I am จิรพิญญาบุญมากเขาได้
Hi.
My name is Anantaya Pusan.
My name is Apuna Buriban.
My name is จิรพิญญาบุญมาก
And my name is จารุวรรณบุญอินทร์ We are from มัธยม 6/2.
วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องอนุกรมเลขคณิตนะคะ ซึ่งวันนี้สูตรของอนุกรมเลขคณิตนะคะก็คือ Sn เท่ากับ n ส่วน 2 ในวงเล็บ 2a 1บวกในวงเล็บ n ลบ 1d นะคะ วันนี้เราก็จะมีตัวอย่างมาสอนเพื่อนๆนะคะ ก็คือ จงหาผลบวกของ 12 บวก 20 บวก 28 บวก 36 ไปจนถึงพจน์ที่ 20 นะคะ เราก็จะใช้สูตรที่เรากล่าวไปแล้วนะคะ สูตรนะคะที่เราได้มามันก็จะเขียนได้เป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะเอานำตัวเลขมาแทนในสูตรเลยนะคะ ซึ่งเราก็จะมาแทนในสูตรนะคะ ก็คือ 20 ส่วน 2 นะคะ 20 ก็จะมาจาก 20 พจน์นี้ตรงนี้นะคะ ซึ่งเราจะมาเขียนใส่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เอามาหาร 2 ที่มาจากสูตรนะคะ ในวงเล็บก็จะเป็น 2 คูณกับ 12 12 ก็คือพจน์แรกนะคะ ก็คือ 12 บวกกับ 20 นะคะ ลบด้วย 1 คูณด้วย 8 มันก็จะได้ เราก็จะมาตัดตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะได้ 10 นะคะ อันนี้ก็จะมาได้ 10 ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น 10 นะคะ 12 คูณ 2 ก็จะเป็น 24 นะคะ แล้วก็บวกกับ 20 ลบ 1 เป็น 19 นะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ แล้วก็มาคูณกับ 8 พอเรานำมาทำเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะได้ 1,760 นะคะ ซึ่งเป็นคำตอบของผลบวก 20 พจน์แรกก็คือ 1,760 ค่ะ
Thank you for watching. Bye.
ครูเป้
Elementary Counting Technique. My name is Lavapayonjit. I am teacher. Halila Mercy. I am student.
พัชราภรณ์บุญชู I am student.
I am Punida Sri Amnat. She is Pamela Han. Today she absent because she have a headache. Good afternoon, everyone. My name is
ภาริรัตน์พันศรี ภูนิดาศรีอำนาจ พัชราภรณ์บุญชู
And my name is Lavapayonjit. Today I will present elementary counting technique. ค่ะ หลักการนับเบื้องต้นนะคะ ค่ะ หลักการนับเบื้องต้นนะคะ แบ่งออกเป็นการคูณและการบวกนะคะ การคูณและการบวกนะคะ หลักการคูณนะคะ ในการทำงานอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าสามารถแบ่งตามขั้นตอนการทำงานแบ่งออกเป็น2ขั้นตอนค่ะ ซึ่งต้องทำอย่างต่อเนื่องกันเลยนะคะ อย่างต่อเนื่องกันมากๆเลยค่ะ ในแต่ละวิธีของขั้นตอนที่1นะคะ สามารถทำได้2ขั้นตอนค่ะ ต่อไปนะคะ สูตรเนี่ยค่ะจะเป็น n 1คูณ n 2ค่ะ ส่วนหลักการบวกนะคะ ในการทำงานอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าสามารถแบ่งวิธีการทำงานออกได้เป็น2กรณีนะคะ ซึ่งกรณีที่1นะคะ สามารถทำได้คือ n 1วิธีค่ะ กรณีที่2จะทำได้ n 2วิธีค่ะ ซึ่งวิธีการทำงานในทั้งสองกรณีนะคะ จะไม่ซ้ำกันเลยค่ะ ค่ะ สูตรนะคะจะเป็น n 1บวก n 2ค่ะ นี่นะคะ เป็นตัวนี้ค่ะ n 1บวก n
เริ่ม
ค่ะ ตัวอย่างนะคะ ก็คือโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ จัดอาหารให้นักเรียนโดยมีอาหารคาว 5 อย่างค่ะ ผลไม้ 2 อย่าง เครื่องดื่ม 3 อย่างนะคะ ถ้าให้เลือกรับประทานอาหารผลไม้และเครื่องดื่มชนิดละ 1 อย่างค่ะ นักเรียนจะ มีวิธีการเลือกอาหารผลไม้และเครื่องดื่มได้กี่วิธีนะคะ ซึ่งเขาถามว่าเนี่ยค่ะทั้งอาหารคาวผลไม้แล้วก็เครื่องดื่มนะคะเราจะเลือกได้กี่วิธีโดยการเลือกแค่ครั้งเดียว ครั้งละหนึ่งชนิดค่ะขอโทษค่ะ ก็เราจะหาโดยการเอา 5 คูณ 2 คูณ 3 นะคะ ซึ่งก็คือสิ่งที่เขาให้มาขั้นต้นนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 30 วิธีนะคะ พอ5คูณ2ได้ 10 ค่ะ 10คูณ3ได้30เท่ากับ30วิธีค่ะนักเรียนงงไหมคะ ไม่งงค่ะ Thank you for listening.
Good night.
Limit of function. My name is Manisha Ninthai. I am teacher.
My name is Chanya Petploy. I am student.
I'm กามิชากองแก้ว I'm กามิรา Thank you for watching.
Hi. My name is Chanya Petploy.
My name is Manisha Ninthai.
And my name is กามิชากองแก้ว
We are from มัธยม 6/2.
วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการหาลิมิตของฟังก์ชัน ซึ่งเรามีตัวอย่างอยู่2ตัวอย่างค่ะ เราจะเริ่มจากตัวอย่างแรกนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ โจทย์มีอยู่ว่าลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ 2 ของฟังก์ชัน 2x ลบ 3 จะมีค่าเท่าใด เราก็จะทำการ take ลิมิตก่อนค่ะขั้นตอนแรกโดยการ ลอกโจทย์มาเลยค่ะ x เข้าใกล้ 2 ของฟังก์ชัน 2x ลบ 3 แทนค่าค่ะ x ของเราจะมีค่าเป็น 2 เพราะว่ามันเป็น x เข้าใกล้ 2 เราก็แทน 2 เข้าไปใน x ค่ะ มันจะเป็น 2 คูณ 2x ลบ 3 ก็จะเท่ากับ 4 ลบ 3 คำตอบก็คือ 1 ค่ะ ส่วนตัวอย่างที่ 2 นะคะ ลิมิตเข้าใกล้ x ไปถึง 3 ของฟังก์ชัน 2x บวก 3 ค่ะ เราก็จะหา ทำเหมือนข้อแรกค่ะ โดยการ take ลิมิตเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ แต่จะต่างจากโจทย์ข้อแรกก็คือ x ของเราจะเป็น 3 ฉะนั้นมันจะเป็น 2 คูณกับ 3 บวก 3 ค่ะ จะได้เท่ากับ 6 บวก 3 คำตอบข้อนี้จะเป็น 9 ค่ะ
Thank you for watching. Bye bye.
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย
Bye. Bye bye.